นักต้มตุ๋นคริปโตใช้วิธีแบบเก่าจัดๆในการหลอกลวงผู้ใช้ฮาร์ดแวร์ Ledger ด้วยการขโมย seed phrase แบบใหม่ เขาส่งจดหมายมาที่บ้านแล้วก็มีจดหมายที่เขียนว่าอัปเดตความปลอดภัยแบบสำคัญ โดยสแกน คิว อาร์ Code และป้อน seed phrase ยี่สิบสี่ คำสำหรับในการกู้คืน ซึ่งวิธีการขโมยเงินของเขานะครับผมก็ง่ายๆเลยก็คือถ้าใครรู้ seed phrase ยี่สิบสี่ คำตรงนี้ก็จะสามารถเข้าไปใน wallet ตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถขึ้นไปกู้รหัสผ่านตัวใหม่ แล้วก็ผูกกับตัวใหม่ได้ อันนี้ก็คือเป็นความน่ากลัวอีกอันหนึ่งซึ่งปกติแล้วเนี่ยไม่มีใครเขาให้กัน แต่ว่าทีนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา นักวิเคราะห์ทางด้านเทคโนโลยีเจคอบแฮนฟิลด์ก็ได้โพสต์ใน X เตือนว่ามีจดหมาย scam ส่งมาที่บ้านเขา และจดหมายดังกล่าวเนี่ยก็ปลอมแปลงเป็นจดหมายอย่างเป็นทางการจาก Ledger นั่นเอง ซึ่งสั่งให้เขาอัปเดตความปลอดภัยที่สำคัญโดยสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ป้อน seed phrase ยี่สิบสี่ คำ Ledger ก็ได้ตอบมาว่ายืนยันว่าจดหมายดังกล่าวนั้นเป็นจดหมายปลอม วิธีการเนี่ยง่ายๆเลยก็คือเป็นการ phishing นั่นเอ